สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม วันนี้ น้องๆ มาแต่งตัวนะครับผม นี่นาเดีย นาเดีย เป็นไงบ้างพี่มุกมาแล้วรู้สึกเหงาไหมตอนพี่มุกไม่อยู่
เหงามากเลยค่ะใช่
เหรอ คิดถึงพี่มุกไหม
คิดถึงทักหาก็ทุกเกือบทุกวัน
ทักหาทุกวันเลย
เกือบทุกวันค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้นี่สาวๆคุยกันด้วย แล้วน้องเอ่อมุกเขากลับมาเนี่ยรู้สึกไงบ้างคุยพูดถึงพี่มุกหน่อยดิ
รู้สึก รู้สึกพี่มุกเปลี่ยนไปมาก
อ่ะเปลี่ยนยังไง
ทรงผมพี่มุกเปลี่ยนไป
อ๋อทรงผมเปลี่ยนอ่าโอเค เหงาไหมช่วงพี่มุกไม่อยู่
อย่างอื่น เหงาอยู่ค่ะ
เหรอ
ใช่
เพราะว่าไม่มีที่ไปใช่ไหมคะ
มีที่ โอเคมีใครแอบมองอยู่ โอ้ยมาแอบมอง ไม่เห็นหน้าตั้งนานนี่มาแอบมองส่องกระจกนะเนี่ย สงสัยมันคิดถึงนะเนี่ย
นาเดียบอกพี่มุกมารอบนี้พี่มุกแปลกๆแปลกอะไร
แปลกๆยังไง
คะ
พี่มุกเป็นไงเป็นสาวแหล่
แปลกตรงไหน
แปลกตรงผม
ไอ้ของผมอ๋อ
หนูตัดผม
ตัดผมเหรอ
หนูทาสีนะ
ดูชูก้ามันมองมุกตลอดเลยอะ อืมเปิดเพลงแต่เช้าเลย ชูก้า เป็นไงมุก กลับมารำวันแรก
รู้สึก เก่งๆ
เก่ง
<laughs> นิ้วนิ้วคือแบบไม่ไปเลยค่ะ
ๆนี่ไม่ไปเลยเนาะมัน ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะไม่ได้มา
ค่ะ
โอเค เอฟ ซี ครับนี่ก็น้องมุกกลับมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ วันนี้ก็น่าจะเริ่มภารกิจ มาเจอน้องๆนาเดียด้วย น้องตอง
ถ้ากินขิงพี่จะรู้สึกดีขึ้น
เมื่อพี่เมย์จัด จัดยาดีให้น้องมุกนะฮะ ร้อน
น้ำมาลอง
ๆนั่นร้อน น้ำน่ะร้อนฮะ
หนูพยายามจะไม่เอาไปอมไว้ในกระพุ้งแก้มหนูพยายามจะทำเอื้อกเอื้อกเลย
ออกเปรี้ยวปะ
เอื้อกไปเลย
เพราะให้มันร้อนๆคอ
อ๋อ
เหมือนกินน้ำดอกอะไรนะที่
แล้วเขาฝอย
ใช่
เออ ไปดูเดอะเน็กไหมอะ น่าดูนะ
ไม่ได้ไปไหนเลย ชวนเพื่อนเพื่อนก็ไม่อินอีก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม มุกกงเหล่าเหรอทำหน้า
ไม่ค่ะหนูกินน้ำขิง
<laughs> เป็นน้ำอะไร อ๋อ น้ำขิง
มันก็เผ็ดๆร้อนๆหนูก็เลยต้องจิบกิน
เออกินเพราะว่าอะไรอ่ะ
อืมหนูปวดหัวค่ะเมื่อเช้าถ้าปวดหัวน่ะที่กินแต่น้ำขิงนะมันจะรู้สึกทำให้หาย
อ๋อ เป็นไงบ้างรำเมื่อกี้ ไม่ได้รำมานานหลายวัน
ก็เหมือนนิ้วมือจะไม่อันนี้ <laughs> พอหนูเก่งสุดฤทธิ์เลยมันก็ไม่ไปเพราะปกติถ้ารำหนูจะทำอย่างนี้
มันเหมือนว่า อ่ะ
อย่างนี้ก่อน
วอร์มใช่วอร์ม
ค่ะแต่ว่าพอนี่ไปหนูทำอย่างนี้มันไม่ลั่นเกราะเกราะเลยอะไรนะคะไม่นะคะลุงหว่าง
น้องตองเหรอ
อยู่ในออฟฟิศหรือเปล่า
อยู่อยู่ อยู่ออฟฟิศหรือเปล่าลองเดินไปดู ลุงหว่างมาตามหาน้องตองครับสงสัยจะไปธุระ
หนูก็ว่าอยู่รถใคร
เมย์วันนี้เราชวนมุกทำอะไรนะ
ไปดูหนังค่ะ ไปดูเรื่องฉลาม
อ๋อ เรื่องฉลาม
จะมันจะมีตั๋วไหมวันอาทิตย์
วันนี้ ไม่รู้เราต้องเข้าเช็คเราจะไปดูที่ไหนอะคะ
คำตาก้า
คำตะกร้านะครับ
คอมจาก้ามันจะเป็นอะไรนะที่ทีวีเออหนูพูดถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
หนังเรื่อง The Met มันเป็นหนังยังไงลองเล่าให้ เอฟ ซี ฟังซิที่เราจะไปดูกัน
มันเป็นหนังเกี่ยวกับฉลามเหมือนถ้าถ้าพูดอันนั้นก็แบบยุคแบบดึกดำบรรพ์เลย
โอ้โห
แบบตัวโตมากถ้าขนาดภาคแรกหนูว่าสนุกแล้วนะภาคแรกก็แบบว่าลุ้นระทึกเลยอะ
อ่า
ภาคสองแบบว่ามีสัตว์แบบล้านปีพันปีอะไรเข้ามาด้วยหนูก็เลยแบบโอ้มีพวกไดโนเสาร์หนูเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
มุกชอบหนังแบบไหน ชอบหนังที่จะดู
แบบถ้าถ้าถ้าเป็นพวกสัตว์เลยก็จะเป็นพวกไดไดโนเสาร์พวกแบบยุคแบบก่อนๆที่มนุษย์จะมาเกิดอะไรประมาณนี้แบบเหมือนเหมือนดูประวัติเขาอะไรประมาณถ้าเป็นแบบพวกอันนั้นก็เป็นแบบต่อต่อสู้บูแอคชั่น
อืม อ่า ชอบดู Netflix ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูไม่ค่อยชอบหนังที่แบบว่าอ่อนแอเท่าไหร่
on air ยังไง
<laughs> เหมือนแบบถ้าเป็นหนังไทยก็จะมีแต่นางเอกแบบร้องไห้ให้แต่
โอ
ให้แต่นางร้ายมาแกล้งอะไรประมาณนี้
้ อ๋อ นั่นคือไม่ชอบ <laughs> เมย์อันนี้คือหนัง
เพราะว่า
on air นะ
เพราะว่าหนูเป็นนางร้ายค่ะ
เออ
หนูชอบบูหนูเคยแบบว่าหนูหนูจะไปเอ่อทำให้มันได้เหมือนเขาอะ
อ่า
แบบผู้หญิงต่อสู้แบบเก่งๆอะเหมือนผีชีวะหนูก็เลยชอบเออผู้หญิงที่เขาแสดงเป็นอะไรนะ
นางเอกกันเหรอ
ใช่ค่ะที่เขาชื่ออะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งหนูก็ว่าเขาเก่งดี
อ๋อ เรื่องเรื่องนั้นเคยดูไหมทอมไรเดอร์ หนังเก่าแล้วเหรอคงไม่รู้จัก หนังเก่าแล้วหนังรุ่นพี่ ทอมไรเดอร์มันนานมากแล้วโอเคเดี๋ยวจะไปดูหนังกันเนาะเมย์เนาะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่วานอนก่อน
อืม
โอเคสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนนอบย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพำกันผ่านเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสู องค์ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกพ่อเคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเอ่ย
โอ้ฝนมาพอดีเลยครับ เอฟ ซี ลำเสร็จฝนตกพอดีเลยครับ มาแรงเลย แบบจวด